อัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะนันก็จะมาทำหน้าที่นะคะ ส่งสารส่งข้อความนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถึงคุณที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ การที่คุณมาพบเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นที่คุณจะต้องรับรู้ในเวลานี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องเตือนกันก่อนนะคะ ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณที่จะรับชม แล้วก็รับฟังนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนสูงสุดนะคะ ให้คุณได้พบได้เจอนะคะ แต่มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ อยู่ที่ตัวคุณนะคะ เลือกที่จะทำอะไร เลือกที่จะทำยังไงกับสิ่งที่คุณได้พบได้เจอ เนาะโอเคค่ะในวันนี้นะคะ ดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับไพ่ The Emperor นะคะ แล้วก็ Ten of Swords Reverse นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกคุณว่ามันถึงเวลาของคุณแล้วนะที่คุณจำเป็นที่จะต้องโตนะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะที่คุณจำเป็นที่จะต้องดัง นะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องเป็นตัวของตัวเองได้แล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคุณเหนื่อยมามากแล้ว แล้วคุณพยายามเพื่อมันมามากแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาของคุณที่คุณจะได้รับผล จากการกระทำของคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่พยายามนะคะ เพื่อที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ ได้สิ่งที่ดีในชีวิตของคุณนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ เอ่อได้รับ การอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณได้รับสิทธิ์นั้นค่ะ แต่ตอนนี้ช่วงเวลานี้เนี่ยคุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เป็นตัวของตัวเองให้ได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม การเป็นตัวของตัวเอง การตื่นรู้ในจิต ในร่างกายของคุณ ในจิตวิญญาณของคุณน่ะ คุณจำเป็นที่คุณจะต้องตื่นรู้ก่อนนะคะ เมื่อคุณตื่นรู้ได้แล้วนะคะ คุณก็จะสามารถที่จะทำหน้าที่ของตัวคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ คุณจำเป็นที่คุณจะต้องรู้เบสิกพื้นฐานของการตื่นรู้และการเป็นตัวของตัวเองนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เขาก็เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกคุณว่า ถึงเวลาที่คุณแบบ ไม่ต้องเหนื่อยฟรีแล้วอะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยฟรี คุณอาจจะรู้สึกว่ามันแย่มากๆกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่นะคะ หนักเหนื่อยหน่วง นะคะ จนถึงตอนนี้คุณก็ยังรู้สึกอยู่อย่างนั้นอะแต่ว่าในตอนนี้ช่วงเวลานี้นะคะ ผลตอบแทนนะคะกำลังจะได้มาเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เป็นตัวของตัวเองและพร้อมที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้นเถอะค่ะ คุณไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมานั่งเครียดอะไรแล้วนะคะ ปล่อยความเครียด ปล่อยปล่อยความทุกข์ออกไป ปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองออกไปได้แล้วนะคะ คุณจมกับความทุกข์มานานมากพอแล้วอะ ถ้ามันเป็นเรื่องความผิดพลาดในอดีตหรือความผิดที่คุณแบบ คุณทำไว้อะคุณได้ชดใช้อย่างสาสมแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ สำหรับ ความโกรธ ความเกลียด ความแค้นนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้คุณอาจจะยังได้รับมันอยู่อะ แต่ถ้าเกิดว่า ในช่วงเวลานั้นที่คุณทำผิดพลาดไป เจตนาของคุณอะไม่ได้เป็นไปเพื่อทำให้ใครรู้สึกเจ็บปวด แล้วไม่ได้เป็นไปเพื่อทำให้ใครรู้สึกแย่หรือใช้ชีวิตอย่างแย่ จิตเจตนาของคุณไปในทิศทางที่แบบอยากให้เขามีความสุขหรือว่าอยากให้เขารู้สึกดีอะ ต่อให้การกระทำนั้นอะมันเป็นการกระทำที่ผิดพลาดร้ายแรงหรือเป็นการกระทำที่แบบ ทำร้ายใครบางคน เพื่อที่จะรักษาจิตใจของใครบางคนไว้นะคะ มันมันถึงเวลาที่คุณจะต้องปลดล็อกจาก จุดนั้นได้แล้วอะ อืมใช่ค่ะคุณชดใช้มาเต็มที่แล้วมันถึงเวลาที่คุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองแล้ว นะคะคุณได้รับการปลดปล่อยแล้วนะคะแต่สำหรับใครนะคะที่ ผิดพลาดมาแล้วก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่ นะคะยังรู้สึกว่า เอ่อ นรกก็แค่ชื่อน้ำพริก ระวังค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะมันเป็นไพ่ Emperor ขึ้นมานะคะ มันเป็น สิ่งที่ energy ที่เขาต้องการที่จะส่งมาก็คือ นรกอะค่ะมีอยู่จริงเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณ ยังคิดอย่างนั้นต่อไปนะคะก็ระวังนะคะนรกบนดินนะคะ คุณจะได้รู้จักคำว่านรกบนดินนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่อยู่ในห้วงเวลาของการที่แบบ ใช้พลังงานของคนอื่นมาโดยตลอดอะกดดัน ได้รับแรงกดดันจากคนอื่นมาโดยตลอดนะคะมันถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องปล่อยพลังงานเหล่านั้นออกไปและให้เขารับผิดชอบชีวิตของตัวเอง มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะเลือกชีวิตของตัวเองและสามารถที่จะใช้ชีวิตของตัวเองได้ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตใคร นะคะ มันอยู่ที่ว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีทั้งคนที่เป็นผู้กระทำและเป็นผู้ถูกกระทำ นะคะกระทำทั้งเจตนาดีและกระทำทั้งเจตนาที่ไม่ดีนะคะถูกกระทำด้วยเจตนาดีกับถูกกระทำด้วยเจตนาที่ไม่ดีนะคะผู้ที่ถูกกระทำบางคนนะคะ เป็นผู้ที่ถูกกระทำด้วยเจตนาที่ดีอะที่เขาหวังดีกับคุณหรือที่เขาแบบ ที่เขาต้องการให้คุณไปเติบโตถ้าเป็นไปเพื่อการเติบโตของคุณนะคะเดินออกมาจากความรู้สึกนั้นได้แล้วค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำเพราะเขาเกลียดคุณนะบางครั้งบางทีอ่ะเขาอาจจะทำเพื่อการเติบโตของคุณก็ได้นะคะเขาจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อที่จะทำให้คุณโต นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ายังติดอยู่ตรงนั้นนะคะถ้าคุณเป็นผู้ถูกกระทำนะคะเดินออกมาได้แล้วนะคะเดินออกมาได้แล้วนะคะแล้วก็ ลองดูนะคะว่าสิ่งที่คุณพบเจออยู่อะ ผลดีของมันในด้านดีของมันอะคืออะไร นะคะลองมองในด้านดีของสิ่งที่คุณเจออยู่ด้วยนะคะแล้วคุณจะรู้เองนะคะว่าสิ่งที่เขาทำอะทำไปเพื่ออะไรนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะสื่อถึงคุณ นะคะ เออขอบคุณนะคะสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe แล้วก็ทุกๆ Thanks ทุกๆการสนับสนุนช่องนะคะที่ให้มานะคะขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนั้นก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย